สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับผ้าไหมสวยๆนะคะ วันนี้มาโทนสีหวานนะคะ วันนี้นำเสนอสีหวานๆให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มาชมผ้าห้าตะกอทอยกดอกผืนแรกนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ สีหวานมากค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ เครือเป็นแบบนี้นะคะ เครือเป็นแบบนี้ออกเหลืองๆนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ สีหวานมากนะคะ สีหวานมาก ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ โทนชมพูนะคะ ท่านใดอยากได้ผ้าไหมโทนชมพูนะคะ สวยๆ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสวยมาก ผ้าห้าตะกอนะคะ ทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ สีหวานนะคะ สีหวานมาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าห้าตะกอ ทอยกดอกนะคะ ลายสิงนะคะ ลายสิง ห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ ลายสิงห์นะคะ สวยนะคะ สิงห์นะคะเป็น ลายมงคลนะคะ หมายถึงอำนาจบารมีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกค่ะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ข้างบนเป็นระยะแบบนี้นะคะ เต็ม สิงแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลายสิงห์นะคะ สิงห์สวยนะคะ เครือชมพูสวย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ห้าตะกอนะคะ ต่อไปนะคะ นกยูงสวยๆนะคะ สีชมพู ผ้าห้าตะกอนะคะ ทอยกดอกมีหน้านางนะคะ ชายครุย ลายนกยูงผืนนี้สวยมากนะคะ นกยูงผืนนี้สวยมาก กรอบสวยนะคะ กรอบสวย นกยูงก็สวย สีหวานมากนะคะ นกยูงสีหวานมาก เนื้อผ้าดีนะคะ ผ้าผืนนี้เนื้อผ้าดีนะคะ นกยูงก็สวย ห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ความงามของผ้าไหมนะคะ สีสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นผ้าลายน้ำไหลสีธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ วันนี้มาโทนหวานนะคะ สวย ผ้าเชิงช้างนะคะ ผ้าเชิงช้าง เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ลายระยะนะคะ เป็นลายน้ำไหลนะคะ เป็นลายน้ำไหลสีธรรมชาตินะคะ สวยมากนะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสีธรรมชาตินะคะ สีสวยมากนะคะ สีสวย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนต่อไปเป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายน้ำไหลสีธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีธรรมชาตินะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะ สีเด่นชัดมากนะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ ผ้าไหมสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ เหยียบโคมนะคะ ลายน้ำไหลนะคะ สามตะกอเหยียบโคมนะคะ สีสดใสมากนะคะ มีลายขอเจ้าฟ้าด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี สวยมากนะคะ สีสวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายน้ำไหลนะคะ ลายขอเจ้าฟ้านะคะ โทนม่วง โทนม่วงนะคะ โทนสีม่วง สามตะกอนะคะ ลายน้ำไหลนะคะ ลาย ขอเจ้าฟ้าแบบเก่านะคะ แบบเดิมนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้สวยมากเนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้นำผ้าสวยๆมาลดราคานะคะ ให้ทุกท่านได้ ซื้อไปดูแลนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์นะคะ ไว้ ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ ทักทายคุยกันได้นะคะ สนใจผ้าผืนไหนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ